สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ช่องสุภี ชาแนลค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ สุจะมาแพรวพราวแสงทองเมื่อคืนสนุกไหมคะ หมอลำสู้ชีวิตนะคะ เมื่อคืนนี่ กลางวันไม่มีฝนตกเลย แต่ว่ากลางคืนนี่ฝนตกแรงมากเลย จนหมอลำ ไม่ได้เล่น ว่าจะเล่นตั้งแต่3 ทุ่มแต่ก็ไม่ได้เล่นค่ะ เล่นปากเกือบเที่ยงคืนเมื่อคืนเนี่ย แต่แฟนคลับก็ ยังมาให้กำลังใจอยู่นะคะ หมอลำก็สู้ชีวิตจริงๆเลยนะ ฝนตกก็ยังเล่นตากฝน ก็ ขอให้เป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจของ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกๆท่านนะคะ นี่ก็เป็น FC คนหนึ่งที่ เมื่อคืนนี่อยู่จน ดูจนเที่ยงคืนแล้วก็ จนจบจนเต้ยลามาเลยเกือบสว่างเลยค่ะ เพิ่งจะตื่นนอนแล้วก็มาคุยกับ FC ขอกำลังใจทุกๆคนทุกท่านนะคะ ขอกำลังใจนะคะ อาจจะพูดไม่เก่งนะคะ อาจจะพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะว่าสุก็พูดไม่เก่งเท่าไหร่เนาะ ก็ขอให้ FC ทุกคนให้กำลังใจกันเนาะเมื่อคืนนี่ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะ รับรองสังกะสีได้ขยายแน่นอนเมื่อคืนเนี้ย เพราะว่าแฟนคลับเยอะขนาดฝนตก ยังอยู่เล่นถึงเที่ยงคืน แฟนคลับก็ยังมาให้กำลังใจ ของทีมงานทุกคนนะคะ แฟนคลับก็ไม่ยอมกลับเนาะขนาดฝนตก แล้วก็เล่นถึงเกือบเที่ยงคืน แต่แฟนคลับยังมาให้กำลังใจแสงทองฟินแลนด์ ก็เหมือนกับแฟนคลับที่อยู่ทางบ้าน ต่างคนต่างจดจ่อดูน้องลลิตะ แต่ก็ น้องก็ไม่ได้ขึ้นเพราะว่า อากาศไม่อำนวยเนาะฝนมันตกอะไรแบบนี้น้องก็เลยไม่ได้ขึ้น แต่วันนี้นะคะ ใครเข้ากลุ่มแล้วของวัน ครั้งที่52นะคะนาริตะไลฟ์ครั้งที่52แล้ว วันนี้ได้เห็นน้องลลิตะแน่นอนค่ะ ขึ้นเวทีเพราะเมื่อคืนผิดพลาดเนาะ ต้องดูวันนี้อีกวันหนึ่ง ฝนก็ไม่น่าตกเลยเนาะเพื่อนๆเพื่อนๆ FC ทุกคน เราก็ลุ้นอุตส่าห์ภาวนาอย่าให้ฝนตกเลยสงสาร บอกตรงๆแล้วว่าเมื่อคืนนี้สงสารพวกน้องๆทีมงานทุกคนเลย สงสารมาก ก็ไม่รู้เพราะเหตุใดจึงสงสารเขา ให้กำลังใจเขาคือไม่ยอมนอนเมื่อคืนดูคอยดูติดตามตลอด สงสารเขาอุตส่าห์มาเล่นให้แฟนคลับดูฝนก็ไม่น่าตกเลยเนาะ แต่แฟนคลับก็ยังให้กำลังใจทุกคน แต่ว่าทางแฟนคลับที่อยู่ทางบ้านที่อยู่หน้าจอก็ไม่ยอมนอนไม่แพ้กันเลยเนาะรอเป็นกำลังใจให้ ทุกคน ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่มาให้กำลังใจแสงทองฟินแลนด์ สุก็เป็นส่วนหนึ่งของ FC ที่ให้กำลังใจตลอดมา คอยติดตามข่าวคราวของน้องๆในทีมงาน เป็นกำลังใจเนาะเราก็ชีวิตคนแก่คนหนึ่งที่ว่าได้รัก ได้ดูหมอลำทั้งๆที่ดูหมอลำไม่เป็นหรอกแต่ว่าพอดูไปแล้วชอบคือความขยันของทุกคนในวง เป็นคนที่ยังไงก็พูดยังไงเนาะเป็นคนที่แบบว่าในกลุ่มขององค์กรของแสงทองฟินแลนด์นี่ น่ารักทุกคนนะ น่ารักทุกคน ผู้บริหาร หรือบอสแพรวบอสบิ๊กเขาก็ดีกับทีมงานทุกคนด้วยเนาะเราดูเราก็มีความสุขไปกับเขาด้วย แต่บอกตรงนะเมื่อคืนน่ะบอกตรงเลยค่ะว่าสงสารเขามาก ฝนตกแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วฝนตกแรงมากเลย ตกแบบว่าไม่ลืมหูลืมตาเลยฝนก็เนาะจะมาตกอะไรเวลาน้องเขาจะแสดงแล้วฝนก็จะมาตกอะไรแบบนี้ สงสารพวกแดนเซอร์ ช่วงดึกนี่ก็ไม่ให้เหงานี่เขาเปิดเพลงเต้นกัน ให้ทีมแดนเซอร์ขึ้นมาเต้น ให้คลายเครียดกันกลางสายฝนเนาะก็ได้ดูก็มีแฟนคลับที่โอนมาลัยไปให้มากพอสมควรนะคะ โอนมาลัยให้ไปกับน้องๆแดนเซอร์ที่มาเต้นโชว์ในการที่กลางสายฝนที่ยังไม่ได้แสดงเพื่อให้แฟนคลับคลายเครียดเนาะยอมรับว่าสู้จริงๆ สู้ชีวิตหมอลำสู้ชีวิต หมอลำเงินล้านสู้ชีวิตจริงๆนะคะแดนเซอร์ก็น่ารักทุกคนเลยนะคะ มาลัยจากแม่ๆทางบ้านก็น่ารักมากเลยมา FC ทางบ้านก็น่ารักทุกคนเลยค่ะที่ส่งกำลังใจไปและโอนมาลัยให้ไปมาลัยออนไลน์ไปให้น้องๆทีมงาน ดีใจค่ะ ดีใจแทนน้องๆทุกคนค่ะ เพราะว่าอะไรเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็เห็นมาน้องสู้ชีวิต หรือสู้จริงๆแหละ ฝนตกฟ้าร้องไม่กลัวค่ะ ถ้าแฟนคลับไม่ไป หมอลำก็ยังไม่เลิก ไม่รู้ถ้าเป็นวงอื่นอาจจะเลิกแสดงแล้ว เพราะว่าอะไรฝนตกทั้งคืนเนาะเล่นก็ไม่ได้ แต่แสงทองฟินแลนด์สู้ 100% ล้าน% เลย ถ้าใครเข้าไปดูเสียบัตรเข้าไปดูไม่ต้องเสียดายเงินเลยค่ะ มีคนมากคนน้อยก็เต็มร้อยค่ะ คนเยอะหรือคนน้อย แสงทองฟินแลนด์ก็เต็มที่ อยู่บนเวที ไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากซื้อตั๋วกันเยอะๆนะคะ ดัน น้องเป็น กำลังใจให้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ หมอลำเงินล้านของเราเนาะ FC ก็เป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะ สุเองก็เป็นกำลังใจกับน้องๆ ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ฝากไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะกับ ช่องสุภี ชาแนลนะคะ เป็นช่องที่ เป็นการบันเทิงดูเพื่อความสนุกสนานหรือว่ามีคลิป ปลูกผักปลูกพริกกินข้าวบ้างหรือสายบันเทิงบ้าง สลับกันไปเนาะก็ฝาก FC ทุกๆท่านนะคะ FC สุภี ชาแนลหรือ FC แสงทองฟินแลนด์มากดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายคือมาคุยกับเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านเนาะ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ คืนนี้แสงทองฟินแลนด์รอบ 52 นะคะ มาให้กำลังใจนะ ได้ดูน้องลลิตะขึ้นเวทีด้วย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย